สตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เหมือนกับรถยนต์ต้องมีเบรก ถ้าไม่มีเบรกนี้เราไม่กล้าขับรถออกไปข้างนอก เพราะรถต้องชนกันแน่อย่างแน่นอน แต่ในถ้าเราไม่ไม่มีสติใจเราก็ต้องฟุ้งใจเราต้องเครียดขึ้นมา ใจเราต้อง วุ่นวาย แต่ถ้าเรามีสติแล้วใจเราจะอยู่ในความสงบ อยู่ในความเรียบร้อยความดีงามทั้งหลายได้ งั้นเราต้องพยายามฝึกสติ ให้มีมากๆ เพื่อที่เวลาที่เกิดกิเลสตัณหาความโลภความอยากต่างๆขึ้นมา เราจะได้ใช้สติหยุดมันก่อน สตินี้ หยุดกิเลสตัณหาได้ชั่วคราว ต่อไปพอเราหยุดกิเลสตัณหาได้ด้วยสติแล้วขั้นต่อไปก็ต้องหยุดด้วยปัญญา สอนใจว่าการทำการทำตามกิเลสนี้เป็นการไปหาความทุกข์ไม่ใช่เป็นการไปหาความสุข พอเราเห็นว่า ถ้าเราทำตามกิเลสแล้วจะไปมีเรื่องมีราวมีทุกข์มีปัญหาต่างๆเราก็หยุดความอยากของเราได้หยุด ถ้าเรามีปัญญา แล้วเราก็ต้องมีสติด้วย สติเป็นตัวหยุดปัญญาเป็นตัวบอก เหตุผลว่าทำไมเราไม่ควรทำตามกิเลส กิเลสจะพาให้เราไปหาความทุกข์ เป็นเพื่อนที่ไม่ดีของเราเนี่ยเพื่อนที่เลวร้ายที่สุดของพวกเราในใจเรานี้ก็คือกิเลสตัณหาโมหะอวิชชาเนี่ย พวกนี้มันมีแต่จะมาหลอกเราให้เราไปหาความทุกข์ทั้งนั้นน่ะ โดยเอาความสุขเล็กๆน้อยๆมายื่นมาล่อเรา ไปแล้วจะได้เงินนะได้ตำแหน่งได้ยศนะ พอไปแล้วเดี๋ยวเขาถีบเราลง พอเขาไม่ต้องการแล้วเขาถีบเรา ก็จะเศร้าโศกเสียใจขึ้นมา ฉะนั้นอย่าอย่าไปทำตามความโลภตามความมันอยาก หาความสุขจากความสงบดีกว่าไม่มีอะไรที่จะดีเท่ากับความสงบ